ตายไหมตายไหมตายหนึ่ง ตายไม่ตาย ตายอยู่ ตาย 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 ตายอุ้ยไม่แตก เอากูแตก สวย
I'm black.
เอาดิตัวล้ำตัวล้ำตัว ล้ำตัวล้ำจัดตัวล้ำจัด
He's black, she's black, we black, they black.
โอ้ไม่ล้ำแล้วถีบไปอีกเว้ยเคาน์เตอร์
Now telling me that's who black.
เคาน์เตอร์สแต็กโกเบอร์นั่นดิเคาน์เตอร์สแต็กโกเบอร์
I'm black.
มันดิหมุนหมุนหมุน
He's black, she's black, we black, they black.
แล้วไงทำไงแล้วไงทำไงตัวล้มล้ม
Your head to get the fuck back.
ก้มก้มกีฬาอะไรล้มก้มแล้วแทงก้มแล้วแทงเตะ
I'm black. He's black, she's black, we black, they black.
เตะเตะบูทบูท หน่วงบูทหน่วงบูทว้าว
Now telling me that's who black. I'm black. He's black, she's black, we black, they black. Your head to get the fuck back. เคยบอกไปแล้วว่าใช้ชีวิตเหมือนคนดำ Fuck the พงพันธุ์ตั้งแต่ สองพันสิบสอง เขาบอกให้กูเป็นคนนำ พร้อมกับอมควันไม่ต้องสงสัยว่าใครเป็นคนยำ แต่พวกมึงจงจำ เราใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อลงคำอ๋อจนตั้งแต่เด็กแต่ว่าเสือกโตเป็นคนเฟี้ยว ผ่านเรื่องราวร้ายๆแต่ไม่ยอมตายในคมเขี้ยว อยู่ในสังคมอย่าเป็นขนมไม่คนเคี้ยวเหมือนอยาก fast แต่เสือกหักแฮนด์ไม่พ้นในวงเลี้ยว uh, Everybody feel it when I'm back on the scene yo Son of a bitch so put 'em back on the beat มึงเลือกเอา จะใส่กางเกงสแล็กหรือว่ายีนให้เข้ากับ Air Force ที่ clean ที่พวกมึงใส่อยู่ที่ตีนเลิก All of my brother getting bigger. I'm talking about the heart, the lung, the liver. It's not about the money, digger. One day you gonna be a mister. Fuck the fame like a man with no fear. Fuck the shiver. I'm black. He's black, she's black, we black, they black. Now telling me that's who black. I'm black. He's black, she's black, we black, they black. Your head to get the fuck back. I'm black. He's black, she's black, we black, they black. Now telling me that's who black. I'm black. He's black, she's black, we black, they black. Your head to get the fuck back. I'm black. ล้มลงไปกี่หนแต่มึงต้อง go on. Tell them bitches why we so strong. มีคนเอื้อนโชว์เสี่ยวแต่พวกกูโชว์กลอนเหม็นสาบแหวนจำแรงช่วยเอาพวกแม่งไป roll on Hip hop พวกกูตะโกนว่า hip hop fuck that shit pop และช่วยไปบอกเมียมึงว่า bitch stop. I'm from the big block, got the best weed in my zip lock. พวกมึงกิ๊กก๊อก like Smith did to Chris Rock. เราไม่ได้วัดกันที่ผิว แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันมันคือความกระหายที่หิวเลยออกทะเลไปกลางพายุเรือที่ฉิว เข้ามาเหอะไอสัตว์อุปสรรคต่อให้สาหัสก็แค่สิวอ่ะมันช่วยไม่ได้ว่าคนเรียว นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมกู Hiphop ได้แค่ทรงเดียว และกูไม่ได้หายแค่คนเดียว เลือกเอาว่าจะตายด้วยคมเคียว หรือเลือกจะตายอย่างกลมเกลียว I'm black. He's black, she's black, we black, they black. Now telling me that's who black. I'm black. He's black, she's black, we black, they black. Your head to get the fuck back. I'm black. He's black, she's black, we black, they black. Now telling me that's who black. I'm black. He's black, she's black, we black, they black. Your head to get the fuck back. I'm black.
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงเจ้าหมูออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตัวพี่ชอบกินตับเด็กพี่ชอบให้เด็กกินตับกินตับมาตั้งแต่เด็กให้แร่ธาตุเหล็กน้องคงเข้าใจ ของหวานของมันของขาวไม่เอาไม่เอาพี่สะบัดก้นใส่ ถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตาย ถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายกอดน้องครั้งใดต้องได้กินตับ ไม่ทานไม่ลงไม่รู้ตับไก่ตับหมูน้องจะติดใจ ไม่ต้องเหนื่อยเพราะพี่ทำให้ฝีมือพี่ชายไม่ตามกระแส รับรองอร่อยแน่ๆรับรองอร่อยแน่ๆขนาดตุ๊กแกยังต้องกินตับ อาหารที่มีประโยชน์และไม่มีโทษแต่โปรดรับทาน กินได้ทุกวี่ทุกวันเขาให้บอกกันตับหวานจัดไป คนอื่นเขากินไม่ให้ให้น้องสามไหวกินได้คนเดียว โอ้ยอร่อยจริงโว้ย อยากกินตับตัวตัวตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงเจ้าหมูออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตัวพี่ชอบกินตับเด็กพี่พี่ชอบให้เด็กกินตับกินตับมาตั้งแต่เด็กให้แร่ธาตุเหล็กน้องคงเข้าใจ ของหวานของมันของขาวไม่เอาไม่เอาพี่สะบัดก้นใส่ ถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตาย ถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายกอดน้องครั้งใดต้องได้กินตับ